สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รองหัวหน้าพรรคและประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายเพื่อไทยนายชูศักดิ์ ศิรินิลบอกว่าจากกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศเป็นสมาชิกและจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติโดยอ้างว่าพรรคพลังประชารัฐซึ่งเคยเสนอชื่อตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีได้ประกาศให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไปแล้วนั้นถือเป็นบทพิสูจน์ถึงการเมืองไทยในกะลาครอบถอยหลังลงคลองอ้างเหตุผลข้างๆคูๆถ้าตนเองเป็นพลังประชารัฐจะทบทวนการเป็นรัฐบาลทั้งนี้การเลือกตั้งเมื่อปี 2562 พลังประชารัฐเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งที่พลเอกประยุทธ์มิได้เป็นแม้แต่สมาชิกพรรคตนเองจึงต้องไปอยู่พรรคอื่นเป็นการให้เหตุผลที่ไม่มีตรรกะอะไรเลยจริงๆตนเองอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อก็ให้เหตุผลตรงไปตรงมาไม่ต้องไปอ้างว่าพลังประชารัฐเสนอชื่อคนอื่นเหมือนว่ามิได้เสนอชื่อตนเองจะเสนอชื่อได้อย่างไรใครๆเขาก็รู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองว่าแตกกันมานานแล้ว นายชูศักดิ์บอกอีกว่าตนขอฝากถึงพรรคพลังประชารัฐในฐานะที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาเมื่อพรรคของตนเองเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อพลเอกประยุทธ์ได้แสดงให้เห็นว่าไม่ประสงค์จะช่วยพรรคพลังประชารัฐอีกต่อไปแล้วควรจะแสดงเจตนาถอนตัวจากการเป็นแกนนำรัฐบาลเพื่อแสดงความรับผิดชอบที่ตนเองเป็นฝ่ายเสนอให้พลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลการประกาศตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองในขณะที่รับรู้กันว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว8ปีถ้าจะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งก็เป็นได้เพียง2ปีประชาชนทั่วไปรับรู้ว่าพลเอกประยุทธ์บริหารประเทศมา8ปีผลสำรวจของประชาชนตลอดมาก็รับรู้กันว่าเป็นอย่างไร กรณีนี้จึงอดคิดไม่ได้ว่าอาจจะมีการใช้อำนาจแย่งชิงการจัดตั้งรัฐบาลโดยสวนกระแสความต้องการของประชาชนคล้ายๆการเลือกตั้งที่ผ่านมาและจะเป็นเรื่องที่ท้าทายต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง คณิตศาสตร์ทางการเมืองขณะนี้มีพรรคการเมืองที่พลเอกประยุทธ์จะไปอยู่นั้นมีคะแนนเสียงเป็นกอบเป็นกำที่จะอ้างความชอบธรรมสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่บางท่านถึงกับวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะได้ถึง25ล้านเสียงหรือไม่กรณีเช่นนี้หนีไม่พ้นว่าจะต้องอาศัยเสียงของสวเข้ามาช่วยสนับสนุนร่วมโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีถึงจะได้เป็นจึงขอฝากถึงพรรคการเมืองทั้งหลายช่วยกันสนับสนุนกรณีขอยกเลิกมาตรา 272 ให้อำนาจการจัดตั้งรัฐบาลมาอยู่ในอำนาจดุลยพินิจของพรรคการเมืองด้วยกันเถิดและขอฝากถึงท่านสวทั้งหลายว่าครั้งก่อนท่านโหวตให้พลเอกประยุทธ์ในฐานะแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐในครั้งนี้เปลี่ยนพรรคแล้วท่านจะยังโหวตให้อีกหรือไม่ทางที่ดีที่สุดคือเพื่อความยุติธรรมเสมอภาคไม่มีตัวช่วยการเมืองเปลี่ยนแปลงไปแล้วให้โอกาสกันมาตั้งแต่8ปีแล้วช่วยกันยกเลิกมาตรา 272 จะเป็นทางออกของประเทศที่ดีที่สุด